ปากท้องสำคัญกว่าสุขภาพตรงไหน ทำไมผู้ว่ากรุงเทพคนนี้ถึงอยากทำให้เมืองหลวงที่วุ่นวาย กลายเป็นเมืองของสุขภาพ PALM Kullaya มีคำตอบ กว่าร้อยนโยบายของชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าคนใหม่ของกรุงเทพมหานคร แฝงไปด้วยนโยบายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเลนจักรยานให้คนเมืองได้ปั่น และนำไปจอดได้อย่างปลอดภัย เพื่อเดินทางต่อด้วยยานพาหนะสาธารณะอื่นๆ ลดการใช้รถส่วนบุคคลเพื่อลดภาวะโลกร้อน หรือจะนโยบายสวน 15 นาที ที่เราเคยเล่าให้ฟังก่อนหน้านี้ ว่าพื้นที่รกร้างในแต่ละชุมชน จะต้องถูกเนรมิตขึ้นมาเป็นสวนสุขภาพ ที่มีไฟส่องสว่างและปลอดภัย ให้คนในชุมชนไม่ต้องเสียเวลาเดินทางไปออกกำลังกายที่อื่น เหล่านี้จะช่วยยกระดับกรุงเทพมหานครได้ยังไง ผู้ว่าชัชชาติอธิบายไว้แบบนี้ ว่าเมื่อสุขภาพแข็งแรง เราจะลดการเจ็บป่วย การเบียดเสียดแย่งกันเข้าโรงพยาบาล และทำให้สมาธิความคิดไหลแล่นมากขึ้น เมื่อสุขภาพกายและจิตใจแข็งแรง ทุกคนจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งประสิทธิภาพส่วนบุคคลนั่นแหละ ที่จะช่วยยกระดับกรุงเทพให้ดีขึ้น แล้วเรื่องลานกีฬาในพื้นที่ชุมชนทั่วกรุงเทพกว่า 1,034 แห่งล่ะ มันจะช่วยทำให้เมืองหลวงแห่งนี้กลายเป็นเมืองสุขภาพดีได้จริงหรือ ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าหลายที่ทรุดโทรมบางที่กลายเป็นแหล่งมั่วสุม เรื่องนี้ผู้ว่าชัชชาติบอกว่าในเมื่อทำลานกีฬาให้คนในชุมชนเล่น ก็ต้องเอาคนในชุมชนเป็นที่ตั้ง ถามพวกเขาว่าอยากจะมีลานกีฬาแบบไหนที่ตอบโจทย์ เพราะจากทั้งหมดที่สำรวจมาเหมือนถูกสร้างขึ้นมาโดยไม่ได้มีการดูพฤติกรรมการใช้งานของคนในพื้นที่ เช่น สร้างลานสเก็ตบอร์ดในชุมชนที่มีแต่คนชอบเตะฟุตบอล ลานกีฬาจึงไม่ถูกใช้ให้เกิดประโยชน์ ลองคิดภาพหากในแต่ละชุมชนมีลานกีฬาที่มีสนามวอลเลย์บอล หรือแบดมินตันตามที่คนในชุมชนอยากได้ ก็จะช่วยลดต้นทุนค่าใช้จ่าย และก็ตอบโจทย์ที่ว่าคนในชุมชนไม่ต้องสตาร์ทรถเพิ่มภาวะโลกร้อนเพื่อออกไปจ่ายหาสถานที่ออกกำลังกายในที่อื่นๆด้วย ส่วนสนามกีฬาใหญ่ๆที่มีอยู่แล้ว ก็ควรจะเพิ่มเรื่องราวที่เชื่อมต่อกับคนในพื้นที่ เช่น มีการจัดการแข่งขันประจำปี ทำให้สถานที่มีที่มาที่ไป มีเรื่องราวที่ผูกพันกับคนในชุมชน มากกว่ารอใช้จัดการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆอย่างเดียว อีกประการหนึ่งที่ผู้ว่าชัชชาติมองว่าจะทำให้กรุงเทพเป็นเมืองแห่ง Active Lifestyle คือทางเท้า หากมีฟุตบาทที่เดินทางได้สะดวกสบายสว่างปลอดภัย มีการแจ้งเตือนอัตราฝุ่นควัน ผู้คนจะกล้าออกมาเดินไปทำกิจวัตรประจำวันในระยะใกล้ๆได้มากขึ้น และนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของนโยบายด้านสุขภาพเท่านั้น แต่จากที่ไล่เรียงมาก็ถือว่าเป็นงานหนักไม่น้อย เราเองในฐานะคนอยู่อาศัยในกรุงเทพก็ต้องช่วยกันปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เพื่อช่วยให้กรุงเทพเป็นเมืองชีวิตดีๆ ที่ลงตัวจริงๆสักที